วันนี้วันแม่นะคะ ขอทาตาแป๊บนึง <laughs> เราก็จะเซอร์ไพรส์แม่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ออกมาข้างนอก เพราะว่าหลานบอกว่าถ้ายายมาจะซื้อรีเจนซี่เขาก็เลยรีบขับรถมาเลย ซื้ออะไรให้ก็ไม่เอารีเจนซี่อย่างเดียว เออถ้ารีเจนซี่เขาคุยกับเขารู้เรื่อง แต่พอเขากินไปครึ่งแบนแล้วเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะ
แต่ตอนที่เจอผมอะเจอผมครั้งแรกเลยอะ รู้สึกยังไงเอาใจที่เห็นเลย
ก็คือคิดว่าณเดชน์เข้าบ้านมั้ง
ตอนแรกคิดว่าพี่แจ๊สจะดูแลได้ไหม
คิดว่าก็คงไปกันไม่รอดอ่ะเพราะดูจากสภาพแล้ว
<laughs> แล้ววันนี้มึงมีอะไรมาให้เขาใช่ไหม
ก็มีให้ทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
อ่าปีนี้ก็มีให้
อ่าเปิดให้กล้องดูด้วย
บายเปิดให้กล้องดูนะเปิดให้กล้องดูก่อน เป็นรายการอะไรพี่
โอ้โหให้กูแต่งหน้าให้เสร็จหน่อยก็ไม่ได้สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ iJazzKhunJang และก็วันนี้วันแม่นะคะขอทาตาแป๊บนึง <laughs> เราก็จะเซอร์ไพรส์แม่นะคะแต่ว่าปีนี้อาจจะเบาหน่อยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะแผนการของเราคือเตรียมไว้แล้วจะเอาหนังยางเนี่ยใส่กล่องทองให้เขาเปิดมาแล้วดู reaction ว่าเขาได้หนังยางไปจะเป็นความรู้สึกยังไงแต่วันนี้แม่พี่แจ๊ดอะไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าแม่พี่แจ๊ดแก่แล้วเราก็เลยแบบกันเขาออกไปอยู่คนเดียวก่อนเพราะว่าบ้านพี่แจ๊ดเนี่ยก็มีทั้งแม่ที่แก่มากแล้วแล้วก็มีพี่ชายที่ป่วยเป็นโรคไตด้วยเราก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากก็เลยไม่ให้เขาเจอใครแล้วก็เราก็ไม่เอาเขาเข้ามาในบ้านเหมือนกันตอนนี้พี่แจ๊ดเขาถ่ายก็มาดีครับวิดีโอคอลอยู่รอมันมาอีกทีนึงเดี๋ยวพี่ขอทาตาก่อนนะ
สวัสดีครับ iJazzKhunJang วันนี้ฮะเราเริ่มถ่ายตอนเย็นก็อาจจะชัวร์ฉุกละหุกนิดหน่อยพอดีเพิ่งถ่ายงานมาตอนกลางวันวันนี้เราก็จะมีการไหว้แม่เหมือนเดิมแต่ว่าจะมีไหว้สองที่ที่นี่แล้วก็ที่บ้านแม่ผมโอเคเป็นไงไปดูกัน
ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะมีอยู่สองกล่อง
แล้วมีแผนจะแกล้งผู้ใหญ่ แค่นั้นแหละ
<laughs> ให้กล่องนี้เขาไปก่อนเราให้เขาเปิดดูเราให้กล้องจับหน้า
ไปดูใกล้ๆ
นี่
นี่
เอาไปเลยสร้อยคอพร้อมกำไลที่พวกเราทำกันเมื่อกี้นะคะจริงๆของเขาเป็นอันนี้
อืม
ต่างหูเพชรแต่จะแกล้งอันนี้ก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณพวงมาลัยจากร้าน October Flower ด้วยส่งมาให้ทุกปีให้เราได้ไหว้
ตั้งแต่วันแม่วันเกิดพ่อยันพ่อเสียเขาก็
ทุกอย่างคือดอกไม้ก็คือร้านนี้หมดเลยนี่อันนี้นะคะให้ดูดอกไม้สวยๆนะคะ
ส่งมาให้
นี่นะยังไม่จบนะโอ้โหข้างในอีกนะคะจาก
อืม
October Flower มีกรวันแม่ไหม
คำว่าแม่แม่นี้มีความหมายขอขยายสูงล้ำคำว่าแม่ฟ้าว่าสูงสูงสุดฟ้าสุดตาแลคำว่าแม่แม่นี้ไอจะขยี้อยู่ให้อะไรนะ
หายใจขยี้อยู่ฮั่นแหละเลย เนี่ยเหรอแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ก็กินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วยไปทำอะไรกันต่อว่ากัน
ยายแอบหนีมานอนด้วยความที่รอนานจัดมาถึงตั้งแต่บ่ายสอง นี่กี่โมงจะมืดแล้วอะ ไปไหว้ยายรัตปะ ไหวปะเนี่ย
ไปรอข้างล่างเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป ไปรอข้างล่างเลย กูจะบาปปะเนี่ย กูไม่เคยปลุกใครตอนนอนเลยอะตอนแรกอะแผนมันไม่ใช่แบบนี้เราอะจะไหว้เสร็จแล้วเราค่อยไปใช่ปะ
แจ๊สธนาชัย
แต่ด้วยความที่มันสายไปหมดเลยก็ต้องปรับแผนให้เขาไปไหว้ด้วยกันเพราะว่าแม่แจงอะจะไหว้แม่แจทุกปีอยู่แล้ววัน
สถานการณ์แบบนี้ก็เลยต้องจัดเป็นแบบนี้
เออสถานะมึงมาพูดเองไหม สถานการณ์แบบนี้ก็เลยรู้สึกแบบนี้นี่ไอ้จักรเป็นคนบอกให้พูดนะแบบเนี้ย ก็กูบอกแล้วว่ามันไม่ทันเวลาเพราะมันสายมึงจะไปโกหกคนดูมึงอะสอนให้กูโกหกคนดู
พูดความจริงแต่ให้มันแบบดูดูสวยขึ้น
ดูมึงดูมันดิ
แม่แจงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปทำอะไรยังไงไงก็บอกแล้วเรานึกจะทำอะไรก็ทำเลยอันนี้จริงๆนะไม่ได้ว่าเฮ้ยวางไว้แล้วแล้วแกล้งบอกว่าทำเหมือนฉุกละหุกจริงๆทุกอย่างมัน
แล้วเมื่อกี้เหมือนแกล้งแตงไทยนะนอนอยู่ไปไปแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีกล้องอ่ะโอ๊ยไม่ไปไม่ไปพอมีกล้องมาไปลูกไป
นะเดี๋ยวเราไปไหว้ไปไหว้แม่ก่อน
ไปไหว้ย่าเพราะว่า
ไปไหว้เยรัตก่อนแล้วก็
ใช่
กลับมา
ไหว้ยายเจ๊ต่อแล้ววันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปบ้านยายรัตแต่ก่อนที่จะเข้ามาอะไรกันคือเราสวอปจมูกกันเรียบร้อยหมดแล้วว่าทุกคนปลอดภัย
เพราะว่าเดี๋ยวมีบ้านมีคนเขาเข้าออกเยอะด้วยไง
ใช่แล้วเวลาเราเราทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนส่วนยายเจ๊อะคือฆ่าไม่ตายใช่ป่ะ
ใช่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 
<laughs> เพราะเขาก็อยู่แต่ในห้องวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ออกมาข้างนอกเพราะว่าหลานบอกว่าถ้ายายมาจะซื้อรีเจนซี่เขาก็เลยรีบขับรถมาเลยซื้ออะไรให้ก็ไม่เอารีเจนซี่อย่างเดียว
ใช่
เออถ้ารีเจนซี่เขาคุยกับเขารู้เรื่องแต่พอเขากินไปครึ่งแบนแล้วเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะ
แบบตอนที่เจอผมอะตัวผมครั้งแรกเลยอะ รู้สึกยังไงเอาจากที่เห็นเลย
ก็คือคิดว่าณเดชน์เข้าบ้านมั้ง ก็ค่อนข้างจะแบบว่าคือยับมาเลยอะแต่แม่เป็นคนไม่ค่อยอยู่ในสังคมของวงการบันเทิงก็ไม่ค่อยจะรู้จักดาราเท่าไหร่แล้วก็มาศึกษาข้อมูลแจ๊สหลังจากรู้ว่าคบกับแจง
ไปหาจากไหนตอน
จาก อินเทอร์เน็ตค่ะไม่ใช่ธรรมดานะคะ
<laughs> ไม่ใช่กี้กี้นะค
ไม่รู้
ไม่ใช่ที่
ะ
ห่วงไหมแม่รอบแรก
รอบแรกหวงไหมโอ้โหค่าเทอมเท่าไหร่คะปริญญาโทค่าเทอมสองแสนค่าผ่อนบ้านไหนจะค่าผ่อนรถให้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นแล้วก็โอ้โห
งานตอด
งานต่ออีกไม่รู้เท่าไหร่
ตอนแรกคิดว่าพี่แจ๊สจะดูแลได้ไหม
คิดว่าก็คงไปกันไม่รอดอ่ะเพราะดูจากสภาพแล้วประมาณว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบว่านึกสนุกเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
<laughs>
อ่า
ก็ค่อนข้างมารักพี่แจ๊สจริงๆหนึ่งเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบสูงมากไม่ว่าเขาจะทำงานดึกแค่ไหนเช้าตื่นมาเขาไปเออออกออกรายการอัดทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ เยี่ยมมากในความรับผิดชอบ และประสบความสำเร็จได้สูงมาก ก็เลยค่อนข้างจะ
เห็นไหมสรุปเขาก็ชอบมึงที่มึงขยันเหมือนกับกูที่กูพูดนั่นแหละ
อ่า ก็คือขยันตั้งใจ
ที่แรกนะด้วยความที่ขับรถไปบ้านยายครั้งแรกอะจำได้วันนั้นไปเล่นงานวันเกิดยายแต่ตอนนั้นยายไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าแอบคบไอ้แจงเหมือนไอ้แจงเอาไปเสนอบอกว่าวันเกิดบอกให้เอา เอาแจ๊สมาเล่นไหมอะไรเงี้ยไอ้แจงมันก็บอกว่าไอ้แจ๊สมึงอย่าทำอะไรประเจิดประเจ้อนะเออกูไม่นี่อะไรหรอกแต่พอเข้าไปที่งานปุ๊บก็ใส่เสื้อรูปหัวใจเหมือนกันอะวันวาเลนไทน์กูว่าเขาน่าจะรู้แต่ตอนนั้นเลยพอเข้าไปในบ้านยายครั้งแรกนะสัตว์เอ้ยเจองานยากนะแล้วทรงยายอะเขาทรงอย่างเงี้ยถ้าไม่สนิทก็ดูคนดุนะ
วันนั้นเขากินเบียร์ด้วยกันมั้ง
ปลดล็อกเลยวันนั้นอ่ะเราก็นั่งกินกันใช่ป่ะเขาก็เรียกกูไปเว้ยเรียกกูไปนั่งที่โต๊ะนั่งกับเขาสองคนเลยนะตัวตัวเลยพี่แจ๊ด บอกตรงนะเมื่อก่อนนี่ยายนี่ไม่ชอบพี่แจ๊ดเลยนะดูไม่น่าเชื่อถืออ่ะดูเป็นคนติดยาแต่ตอนเนี้ยยายขอโทษด้วยที่ยายมองพี่แจ๊ดผิดไปเพราะยายมองว่าพี่แจ๊ดอ่ะเหมือนคนติดยาก็วนอยู่แต่เรื่องนั้นอ่ะวนแค่เนี้ยเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงอ่ะ
โดนไปประมาณสักแปดขวดละ
ก็เลยรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ทางเดียวกับเราแต่เวลาแต่เวลาเมาคนละแบบกับเรา
ตอนแรกอ่ะมันก็ขึ้นมาบอกว่ามันก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยกูว่าคนในบ้านมึงอ่ะไม่ชอบกูหรอกอะไรอย่างเงี้ยนางก็น้อยว่าแบบเออทำไมถึงดูคนที่ภายนอกเห็นโอ้โหแต่ตอนนั้นภายนอกมึงก็สภาพแบบโอ้โห มึงจะไม่ให้เขาคิดเลยก็เป็นไปไม่ได้แล้วแหละแจ๊สช่วงแรกๆอ่ะไอ้แจ๊สมันเที่ยวหนักมากเที่ยวแบบเที่ยวเกินอ่ะ
ไม่มี
ไม่หรอกมันมันคบกันตอนที่อายุมันเริ่มมากแล้วด้วยนะมั้ง
มันผ่านจุดที่พีคที่สุดของแต่ละคนมาหมดแล้วไง
แต่ถ้าว่ายายว่ามันถ้าผมคบไปแจงช่วงประมาณสิบแปดสิบเก้ายี่สิบป่านนี้ทะเลาะกัน
โอ้พินาศ
เออทำไมกูไม่คบกับมึงช่วงนั้นมันจะได้พินาศเราจะได้กูจะได้ใช้ชีวิตตอนนี้แบบดีๆเออถ้าย้อนเวลาได้ก็ดีนะนิยามของนิสัยไอ้แจงอะเอาแบบชัดๆเลยตรงประเด็นเลยแจงเป็นคนนิสัยไง
นางมีความมั่นใจตัวเองสูง แล้วนางก็เป็นคนไม่ยอมรับความจริง ถ้านางผิด อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เป็นเพราะว่านางเนี่ยหนึ่งยายทวดก็คือยายกับตาเลี้ยงพี่แจงมาตั้งแต่เด็กๆเลย ก็มีแต่เอาใจโอ้ไม่ว่านางอยากได้อะไรนางจะได้หมดทุกอย่างเลย จนมัธยมแม่เลี้ยงเอง พอแม่เลี้ยงเองนั่นแหละ ก็อยู่ในกรอบมาหลุดกรอบก็ตอนเจอพี่แจ๊สเนี่ยแหละค่ะ หลุดจนแม่ยึดรถเลย
เพราะชีวิตไม่เคยทำผิดอะไรเลย คือกว่าจะได้อะไรกว่าจะดัดฟันคือต้องเอาคะแนนเรียนมาแลกทุกอย่าง ถามจังถามหน่อยว่าวันนั้นอะที่จังมายืมเงินอะให้แจ๊ดอะทำไมถึงให้ เพราะว่าตอนนั้นอะ
เยอะมากแล้วไม่ได้
เออล้านสองอะคือ
คบกับแจงไม่นานด้วยแล้วก็ยายก็ยังไม่ได้สนิทกันด้วย
ใช่ยังไม่ได้สนิทยังไม่ได้อะไร อยากรู้ว่าทำไมถึงให้
เริ่มต้นเลยไม่ได้ให้พี่แจ๊ดเลย งานแต่งงานเนี่ยนะค่าสินสอดก็เงินแม่ แม่ให้พี่แจง
ใช่ <laughs> ใช่
แล้วก็ค่างานเลี้ยงก็เงินแม่ แม่ให้พี่แจง นึกถึงความเป็นแม่ของคนก่อน
อืม
ว่าลูกอยากได้อะไรเราก็ให้ เราจะคอยมองเขาว่าให้เขาอยู่กันยังไง ดูแลเขาห่างๆ พอหนึ่งเดือนไปสองเดือนไป เราแอบมองอยู่
มันเร็วมากนะมันเร็วมันเร็วมากถ้าเขาใช้คำว่าตั้งแต่แต่งงานกับแจงก่อนแต่งมันก็ยังสั่นๆคลอนๆอยู่นะยายนะ
โอเค ใช่
ชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังเท่าไหร่แบบ
ไม่มีตังค์ตอนนั้นน่ะ
ต้องรอลุ้นว่าละครจะมาเมื่อไหร่วะได้รายการนี้เงินเท่าไหร่วะ
ใช่
ผ่อนนู่นผ่อนนี่จนมาวันนี้ก็ยังรู้สึกเลยว่าเร็วมาก
ที่เรากำลังมาคุยกันเรื่องนี้คือเรากำลังจะขอยืมเงินเขาอีกสักก้อน
พอแล้ว
เบรกก่อน
นี่จะนี่จะตกลูกตาแดกกันเองอยู่แล้วเนี่ยอันนี้แบบว่าพูดไม่เฟกนะไม่โกหกอะไรกันเลยนะทุกวันนี้ก็ยังยังพูดอยู่กับตัวเองเสมอว่าโอ้โห ทำไมชีวิตแบบชีวิตกูโชคดีจังวะแม่แจงเนี่ยเขาเหมือนแม่ ไม่ใช่เหมือนเขาคือแม่เราคนนึงเลยอะโชคดีอย่างที่เราเจอกันเราเป็นคนประเภทเดียวกัน โชคดีมากทางทั้งทางบ้านทางบ้านผมทางบ้านแจงอะไรเงี้ย
อืม แล้ววันนี้มึงมีอะไรมาให้เขาใช่ไหม
ก็มีให้ทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
อ่าปีนี้ก็มีให้
อ่า
ก่อนเลยนะไอ้มีเซอร์ไพรส์
อ่ะเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดู
ขอบคุณค่ะล
อ่า
หน่อย
ูกอะไร
เปิดให้กล้องดูด้วย
ไปเปิดให้กล้องดูนะเปิดให้กล้องดูก่อนเปิดดู
อ๋ออ๋อมันคือ มันคืออะไรอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้
อ่า
ดูมั่งดูมั่งแอะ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 
เอามาดู นี
โอ้
่
ย นี่ค่ะผลงานของแจ๊สชวนชื่นอันนี้นะคะต้องยอมรับด้วยว่ามันโควิดจริงๆ
เดี๋ยวนี้เก็บไว้เดี๋ยวให้ยายรัตต่อเดี๋ยวให้ยายรัตโดน
อย่าให้ยายรัดต่อโอเคโอเค
เออ
ยายรัตโดนคนต่อไปอันนี้ให้ดูอีกทีอันนี้ให้กล้องดูอีกทีอันนี้เปิดออกข้างนอกก่อน
สไปเออ เฮ้ยกล่องมันคุ้นๆแฮะเอาจากบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย
ออก อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
แอบมาจากตู้เซฟเราป่ะเนี่ย
อ่า
N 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 อะไรเนาะอันนี้จำถ้าจำไม่ผิดนะเป็นต้มหูเรา
อ่า ฮะ
เป็นต้มหูเรากล่องอันเนี้ยเราจำได้ใส่ต้มหูเพชรเรา
โอ้ยได้มาแกล้งแล้วสองรอบนี้
อ่า เห็นไหมล่ะยายจำได้ต้มหูเพชรนี่กุชชี่
ไม่ใช่ชาแนล
นู่นเนี่ยชาแนล
ชาแนลก็ ชาแนลชาแนลของยายเอง
ซื้อ
ของยายที่ไหนซื้อมาให้ใหม่
อันนี้ซื้อมาให้ใหม่
no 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 you I จำได้กล่องก็ใช่
จะ no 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 อยู่ได้ไงโอนเงินไปให้เขาแสนหนึ่งเนี่ย
อันนี้ซื้อให้ยายจริง
จังซื้อให้
ไม่แล้วมันมีอย่างนี้ยายก็มีแล้วคู่หนึ่งอยู่ที่บ้าน
ไม่มีคนละทรง
ไม่วันนี้พีมาขอดูตู้เซฟมาขอกุญแจ
มันคนละทรง
อ๋อเหรอเป็นพยานนะเดี๋ยวจะไปดูที่ตู้เซฟ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใช่เดี๋ยวแม่ขอออกรายการใหม่อีกรอบนึงนะ
ไม่กูว่ายางยางอะทำให้เขาหลอนเชื่อไหม อ่ะใกล้ถึงบ้านของผมแล้วนะครับ
เป็นบ้านหลังแรก
บ้านหลังแรกในชีวิตแม่เขาก็เหงานะช่วงนี้
เหงา
แต่เราก็จำเป็นอะเพราะว่าถ้าแกมา เวลา
ไม่เราไม่อยากให้เขาเสี่ยงด้วย
จริงๆแล้วที่คุยกันไว้อะคือพูดว่าจะมาเอากับข้าวอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าจะมาไหว้อะไรเงี้ย
เออเขาไม่รู้
ให้เขารู้ตัวแล้วก็ยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนทองทองสติ๊กเนี่ย
อ่ะเยเจ๊เอาสร้อยไปอีกเส้น
เราก็จะไปทำการไหว้แม่กันนะครับ อ่ะ
โอ้ ตาย
ไกลๆไกลๆยื่นเอาวางไว้
ไม่ต้องไกล ไกลไกลกันไกลไกลกัน
ไม่เอาวางไว้ตรงนั้นน่ะแจ๊ดเออ
ฮะ อ่ะ
เออ
รักนะจ๊ะ
ขอ จ้า ขอให้ลูกมีงานเยอะๆขอให้อย่ามีโรคมีภัยเข้ามา ขอให้มีความสุขเยอะทั้งครอบครัวเลยเด้อยายเจ๊นำ
จ้า
อ่าอ่านี่
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
นี่เลยโอ้โห
มีงานเยอะๆว้าว
โอ้ยมีเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
ฮะ
กี่บาทว่าว่ากี่บาท โอ้ไม่เอาโอ้โหไม่สนใจเลยเหร้อ
โอ ไม่สนใจดอกไม้เลย
เปิดโชว์กล้องก่อนเปิดโชว์กล้อง
ก่อนนะ
เปิดโชว์กล้องนี่
โอ้โหสะใจ
ลองใส่ดิ
ขอบใจนะลูกนะอุ้ยให้อะไรแม่อันเบลอเลยอันเบลอเลยโควิดก็ได้แค่นี้พอแล้ว
พอหรือเปล่าล่ะถ้าไม่พอก็เอาสร้อยไปอีกเส้น
แล้วก็สั่งใส่สร้อยดู
ลูกสะใภ้อย่าดมอย่าแดกเลย
<laughs>
ดูสิมันทำ
อ่านี่อ่ะดูอีกอันนึงอ่า
อ้าว
อันนี้เปิดให้กล้องดูเปิดให้กล้องดูก่อน เปิดตรงนี้นะเปิดอย่างนี้นะ เร็วเปิดให้กล้องดู
กูไม่อยากเปิดเลยเนี่ย
เร็วเปิด
ร้อน
อย่าเหมือนเดิมไม่เอานะ
เปิดให้
ร้อนมันโควิดเลยอ่ะ
เปิดเปิดให้กล้องดูก่อนอ่ะจับไว้แล้วก็หันมาฝั่งนู้น อ่าเปิดให้กล้องดูก่อน ปึ๊บ นี
โอ่้
ชาแนล
<laughs> เพราะรู้จัก
รู้จักด้วย
รู้จักชาแนลด้วยเจ๊เจ๊เปิดมาบอกกุชชี่
เอากับข้าวใส่รถเลยลูก
<laughs> แผลที่ได้เอาข้าวใส่รถเลย
พอได้เพชรหน่อยนะเอากับข้าวใส่รถเลยนะ
เออเออเออ
สวยไหม
เออดูเสยผมด้วย
สาธุ ขอให้ลูกรุ่งเรืองนะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาที่นี้ขอให้กลับไปเป็นหมื่นๆทั้งครอบครัวพรมยศนะยายเจนะแจงนะแจ๊ดนะ ขอให้ลูกเจริญเจริญนะลูกนะ
จ้า
แค่นี้แหละ
นี่อนาคตดีนะสมมติลูกหลานไม่เลี้ยงอะเป็นคนแบบนี้ดีนะแบบตามโต๊ะไปตามโต๊ะอะป้าขอสักยี่สิบโอ้ขอให้หนูเจริญเจริญ ไปนะ
ขอให้ยายแจ๊ดสุขภาพแข็งแรง
อย่าออกไปไหนนะ
จ้า
นะไม่ไปไม่จะไปไหน
อืม
ขอให้ลูกมีงานเยอะๆตัวไม่ได้มาได้ดูชุดสีส้มทุกวัน
มึงซูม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 ทองด้วย
แม่กูเหมือนพวกแม่แม่ครัวงานบวชอะดู
อุ้ยนี่
กางเกงก็ไม่รู้สิ
ไอ้จากไหนว่ามาคนเดียวก็กูจะเข้าป่าแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไป
ไปให้เด็กๆว่าใหญ่
อ่าแล้วเดี๋ยวให้แตงไทยพวกเด็กๆไหว้ไหว้แม่กันไหว้เราก็ไหว้เจ๊ด้วยทีเดียวไป
อืม อืม แล้วไม่มีของขวัญมามีเลยเหรอ
ฮะ
ของมามีล่ะ
กูซื้อให้มึงทุกวันกูทุกวันเป็นวันเมียเลยไม่ใช่วันแม่ ทุกปีก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเราแยกอยู่คนละบ้านแต่ว่าก่อนจะมาเนี่ยเราก็สวอปจมูกอะไรกันมาแล้วก็ตามสถานการณ์ที่แรกก็จะจากข้างนอกฝนตกอีกแล้วอ่ะไปเดี๋ยวไปไหว้กัน
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเด็กๆบอกก่อน
บางกล้อง
อ่ะ อะไรบางอะไรยังเดี๋ยวไหว้ก็เสร็จครับนี่ไง
แจ๊ดก่อน
อ่ะก็ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ขอบคุณทุกอย่างที่ ให้พวกเรามานะผมอาจจะมาใหม่แต่ว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆครับ
ก็ปีนี้ก็เหมือนทุกปีขอให้ไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ทำงานให้น้อยลงอยู่กับลูกหลานให้มากขึ้นขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอรับไว้หมดนะ ฟังดีๆนะลูก คนที่เป็นแม่เนี่ย ถ้าเวลาให้พรเนี่ยมันสูงสุด แล้วก็จะประสบความสำเร็จ ทำไมพี่แจ๊ดกับพี่แจงรวยวันรวยคืน แล้วก็โชคดีตลอด นั่นก็คือ การที่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ ลูกทุกคนต้องรู้จักคำว่าบุญคุณพ่อแม่ คนที่เลี้ยงเรามา พี่โม พี่ไทยฟังนะลูก มีเขาอุ้มท้องลูกมาเก้าเดือน กว่าจะเลี้ยงโต มันเหนื่อยและลำบากแค่ไหน พรที่ประเสริฐที่สุดก็คือพรที่พ่อแม่ให้นะคะ จากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ลูก นะจงมีแต่ความสุขความเจริญ พี่น้องลูกหลานทุกคนที่อยู่ณตรงนี้ ขอให้รวยด้วยสติ รวยด้วยปัญญา รวยด้วยทรัพย์สินนะ รวยด้วยโอกาส รวยด้วยเทวดาที่คุ้มครอง จากวันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคน สา
สาธ
ธุ
ุ อ่าเก็บไว้
อืมอ่าแตงไทยเอาไหว้อาทีละคน
อ่ะ แตงไทยมาไหว้ยาย
ไป
ไว้ตักยายตรงนี้
เนี่ยมากัดนิ้ว
เอาไปสองพันเงินทิปนะลูก อ่ะ
วางวางวางพวงมาลัยให้ยายสิคะอ่า
วางพวงอะไรลงตรงนี้อ่ะ เอาไปสองพันเงินทิปนะลูก
อ่า
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากทุกคนเห็นความเคลื่อนไหวของทางครอบครัวและการเป็นอยู่ของพวกเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันหลังจากนี้ก็จริงๆเราอยากจะถ่ายนั่นแหละหลังจากนั้นเราอยากจะถ่ายต่อนะมันจะมีเหตุมึนเมากันเยอะด้วยทั้งเกือบทุกคนน่ะนะครับบ้านนี้นะครับมีแตงไทยแตงโมเท่านั้นแหละที่ไม่กินก็ต่อไปก็จะเป็นสุดท้ายก็ อ่าแตงโมแตงไทยก็ไหว้แม่เขา เราล่ะ กินเบียร์
อืม อากาศหน่อยมาอืม แย่งกันอีกแย่งกันอีก
หายใจไม่ออก
แย่งกันอีก แล้วแตงไทยมีของขวัญให้หมามีด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่
เขียนว่าอะไรคะ
I love you
อ๋อ I love you อืม
อ่า
I ก็ love you นะลูก
ถ้าภาษาไทยมันยากก็ภาษาอังกฤษก็ได้ลูก
ฝากรายการพี่แตงด้วย
ฝากรายการมิสแตงด้วยนะคะ อย่า
จะ
อ่า
ลืมไปดูกันเยอะๆ เดี๋ยวน้องแตงไทยจะทำคลิปให้เยอะๆเลยค่ะ
อืม
นี่ นะครับ อะไรจะเอาหมอน จะเอาหมอนอะไรเนี่ยบ้าปะเนี่ยช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ใครที่คนในครอบครัวเสียไปจากโลกนี้ผมก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับผมก็สู้ต่อไปนะครับส่วนใครที่มีชีวิตอยู่ก็ดูแลและรักกันให้มากแบบนี้นะครับผมสุขสันต์วันแม่ทุกท่านนะครับขอแสดงความเสียใจกับบางคนและขอแสดงความดีใจกับบางท่านด้วยนะครับผมแฮปปี้ อะไรวะมัมมัมอะไรนะ Mother's Day
เออ
เออ Happy Mother's Day ครับ
มัม มัม มาพูดมัมมัมกูอะไรมัมมัม อ่ะไม่มีปิดแบบไอ้แจ๊สคุณแจงไงไม่เอา
ไม่เอาอายครอบครัว
อ่ะเร็วๆหนึ่งสองสาม
อ่ะตอนทำเขาทำหมดเลยดิ
อ๋อ อ่ะแตงไทยสอนแตงไทยสอนยายก่อน
อ่ะแตงไทยสอนยายทำไง ในการทอด มา อ่ะพี่ชายมาพี่ชายด้วย
มาเร็วใครได้เงินอ่ะ
ชายด้วย อ่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับไอ้แจ๊สคุณแจง
ไอ้แจ๊สคุณแจง